โอเค กลับมาดูข่าวกันบ้างนะครับผมอยู่ในสหรัฐอเมริกากันอีกเช่นเคย สวัสดีครับ นี่คือรายการ Cryptonews Thailand แล้วผมต้องเป็นผู้ดำเนินการอีกเช่นเคยแล้วผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วในวันนี้นะผมเราก็อยู่กับตลาดหุ้นกันบ้างนะครับผมซึ่งตลาดหุ้นมันเกี่ยวข้องอะไรกับคริปโตเอาแน่นอนนะครับผมว่าบริษัทคริปโตเนี่ยมันก็ต้องอยู่ในตลาดหุ้นด้วยนั่นเองพาดหัวข่าววันนี้นะครับผมก็แมทธิวไซเจลแห่ง VanEck นะครับผมก็ได้เผยว่า Block เนี่ยมีแนวโน้มที่จะเป็นบริษัทแรกในดัชนี S&P ที่มีกลยุทธ์บิตคอยน์อย่างชัดเจนด้วยนะครับผมโดยบริษัท Block Inc. นะครับผมซึ่งเป็นบริษัทให้บริการทางการเงิน แล้วก็การชำระเงินแบบดิจิตอลนะครับผมอาจจะเป็นบริษัทแรกใน S&P 500 ที่มีกลยุทธ์ Bitcoin ที่อย่างชัดเจนนะครับผมซึ่งไซเจลคนนี้นะครับผมก็เป็นหัวหน้าฝ่ายวิจัยของทรัพย์สินดิจิตอล VanEck นั่นเอง แล้วเมื่อวันที่ 9 นะครับผมไซเจลเนี่ยก็ได้เผยบทวิเคราะห์นะครับผมว่า Block เนี่ยมีแนวโน้มที่จะเป็นบริษัทได้รวมอยู่กับ S&P 500 ซึ่งบริษัทชั้นนำ500 อันดับแรกของสหรัฐนั่นเองนะครับผมตามมูลค่าตลาดนะก็คือเอาเป็นว่าไอ้เจ้าตัวของ Block Inc. นะครับผมจะมีโอกาสอยู่ S&P 500 เพราะว่ามี Market Cap ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมแล้วทีนี้นะผมบริษัทต่างๆนะผมจะต้องมีคุณสมบัติ 6 ประการด้วยนะผมเพื่อจะได้มีการ list เข้าไปใน S&P 500 ก็ได้แก่มูลค่าของตลาดหลักทรัพย์ที่มีเกินมูลค่า 18,000 ล้านดอลลาร์แล้วก็มีหุ้นหมุนเวียนนะครับผมอยู่ในตลาดหลักทรัพย์มากกว่า 10% และก็มีรายได้เป็นบวกด้วยนั่นเองทั้งไตรมาสล่าสุดและก็4ไตรมาสล่าสุดตามหลังมานะครับผมก็คือพูดง่ายๆ5ไตรมาสจะต้องเป็นเขียวนั่นเองแล้วก็ต้องมีการรับรองบัญชีนะผมโดยการรับรองทั่วไปจาก GAAP และนอกจากนี้นะผมบริษัทต่างๆจะต้องแสดงให้เห็นถึงสภาพคล่องสูงด้วยเป็นบริษัทมหาชนมาแล้วมากกว่า 12 เดือนหรือ 1 ปีนั่นเองแล้วก็มีภูมิลำเนาอยู่ในสหรัฐอเมริกาก็คือเป็นบริษัทอเมริกาเท่านั้นนะ แล้ว Block นะครับผมก็ได้ตามแล้ว Block นะครับผมก็ได้ปฏิบัติตามเกณฑ์ในปี 2024 ด้วยนะครับผมในไตรมาสที่1นะซึ่งไซเจลเนี่ยก็ได้ระบุนะครับผมว่า Block เนี่ยมีรายได้นะครับผมในไตรมาสที่ 1 2024 เนี่ยแต่ว่ายอมรับว่าการรวมตัวของดัชนีนี้นะครับผมจะอยู่ที่ ดุลพินิจของกรรมการดัชนีนั่นเองก็จะ list ได้นะผมนอกจากมีไอ้6ประการที่ว่าแล้วนะผมจะต้องมีเขาเรียกว่าดุลพินิจของเจ้าตัวคณะกรรมการอีกด้วยนะครับโดยปกติแล้วบริษัทจะมีสิทธิ์นะครับผมจะถูกเพิ่มเข้าไปในดัชนีเนี่ยอยู่ที่3ถึง21 เดือนแรกหลังจากที่ปฏิบัติตามข้อกำหนดนั่นเองซึ่งไซเจลนะผมก็เน้นย้ำว่าบล็อกเนี่ยมีแนวทางเฉพาะตัวซึ่งมีกลยุทธ์กับบิตคอยน์นะครับผมเมื่อเปรียบเทียบกับบริษัทอื่นๆแล้วนะผมแม้ว่า Tesla เนี่ยจะถือบิตคอยน์แล้วก็ตามแต่ไซเจลก็ยังแย้งว่าไม่มีกลยุทธ์อะไรที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของบิตคอยน์เลยนะครับผมแล้วบล็อกเนี่ยอุทิศกำไรขั้นต้นนะผมบิตคอยน์เนี่ยรายเดือน 10% ได้กำไรมา 10%ก็เอาไปลงทุนกับ Bitcoin เลยนะผมเป็นประจำเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงและการกำหนดของจังหวะตลาดนั่นเองก็พูดง่ายๆคือเอา 10%เนี่ยไป DCA อันเนี้ยง่ายมากเลยนะครับผม 10% DCA 10% DCA ไปเรื่อยๆนะ <laughs> แล้วเขาก็ยังกล่าวถึง Coinbase อีกด้วยนะผมว่าเป็นคู่แข่งรายใหญ่อีกคนหนึ่งนะผมที่จะรวมอยู่ในดัชนีด้วยแต่แนะนำว่าอาจจะเผชิญความท้าทายต่อเนื่องเรื่องความเสี่ยงคริปโตอย่างคนที่แบบอยู่กับคริปโตอย่างเพียวๆเลยเนาะคือเอาง่ายๆคือบล็อกเนี่ยต่างจากเจ้าตัวของ Coinbase นั่นเองนะครับผมซึ่งเขาสังเกตว่าปัจจุบันเนี่ยบริษัทคิดเป็น 14% ของ S&P 500 นะผมก็บ่งชี้ได้ว่ามีบริษัทอื่นๆยังอยู่ในภาคส่วนนี้อีกนะครับผมซึ่งบล็อกนี้นะผมก็ก่อตั้งโดยแจ็คเดอร์ซี่ในปี 2009 และเป็นผู้ถือบิตคอยน์รายใหญ่อันดับ 8 ของ BTC ก็คือจำนวน 8,363 BTC มูลค่า 773 ล้านดอลลาร์จากตามข้อมูลของ bitcointreasure.net นั่นเองนะฮะแล้วบริษัทนะผมก็ประกาศเปลี่ยนสัญลักษณ์ของหุ้นตัวเองนะผมจาก SQ และก็ SQ2 มาเป็น XYZ ซึ่งสะท้อนการ rebrand ของบล็อกเนี่ยในปี 2021 นั่นเอง และบริษัทนะผมก็มีแผนที่จะประกาศผลประกอบการในไตรมาสที่ 4 ของ 2024 ในวันที่ 20 กุมภาพันธ์อีกด้วย และช่วงเวลาสำคัญตรงนี้นะผมก็ช่วยทำให้เพิ่มโอกาสอยู่ในดัชนี S&P 500 ได้มาราจะกลายเป็นบริษัทบิตคอยน์รายใหญ่ต่อไปนะผมที่ร่วมกับ NASDAQ 100เมื่อปีที่แล้วนะผม Michael Saylor ผู้ก่อตั้ง MicroStrategy นะผมก็ได้สนับสนุน Bitcoin ที่มีชื่อเสียงอย่าง Mara Holding ซึ่งเป็นบริษัทขุด Bitcoin เป็นบริษัทรายต่อไปนะผมที่เกี่ยวกับเรื่องของ Bitcoin เนี่ยเข้ามาอยู่ในดัชนี 100 ซึ่งเกิดขึ้นหลังจาก MicroStrategy นะผมเข้าร่วมกับNASDAQ 100 เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2024 อีกด้วย และการรวมดัชนีตรงนี้นะผมก็กล่าวว่าบริษัทติดอันดับ 100 บน NASDAQ นะครับผมตามมูลค่าตลาดเนี่ยก็เปิดโอกาสให้นักลงทุนเนี่ยได้สัมผัสกับ Bitcoin ทางอ้อม รวมถึงการถือครอง Invesco QQQ มี 3Q เลยครับผม Trust Q3 นะครับผมก็เป็นกองทุน ETF ที่จัดการสินทรัพย์มูลค่า 322 พันล้านดอลลาร์นั่นเอง โอ้โห คือแบบเอ้ย มันจะมีบริษัทใหญ่ๆเข้ามาในตลาดหุ้นนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของ Bitcoin นั่นเองนะก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับผมที่หลายๆบริษัทเนี่ยจะร่วมอยู่ใน S&P นะครับผมคนที่ไม่ได้ซื้อ Bitcoin โดยตรงก็ซื้อหุ้นที่เกี่ยวกับเรื่องของ Bitcoin ก็ได้นะก็ประมาณนั้นนะครับก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับ